ดูดวงชาวราศีกันย์ รวยเป็นเศรษฐี แสนล้านครั้ง โชคใหญ่ อภิมหาเศรษฐี โชคชะตา เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ระวัง ชาวราศีกันย์ เริ่มต้นชะตาชีวิตเป็นผู้ที่ตกตำแหน่งเจอผู้คนเยอะแยะมากมาย โชคชะตาได้รับทรัพย์โดยโชค ได้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชะตาชีวิต การต่อสู้ยืนหยัดแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเกิดขึ้นในโชคชะตา เพราะฉะนั้นโชคของท่านเข้ามาเป็นแสนล้านครั้ง โอกาสทองเข้ามาเยอะมาก โอกาสดีๆเข้ามาควรที่จะต้องริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับทำลักษณะนิสัยของเศรษฐีคือขยัน มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อยากรวยเป็นอย่างมาก โชคชะตาของท่านจะรู้สึกกับปัญหาต่างๆนะครับ จากการเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอย การริเริ่มเริ่มต้นประดิษฐ์ประดอยเกิดขึ้นกับชาวราศีกัน ชาวราศีกันเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเป็นคนที่ถือดาบตั้งขึ้น นะครับ ใจเด็ด นะครับ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจัง กล้าได้กล้าเสีย กล้าเปลี่ยนแปลงในโชคชะตา พัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาเหรียญใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้ค้นพบและได้เจอกับอะไรบางอย่าง แสงสว่าง นะครับ จะนำพาซึ่งโชคลาภ เงินทองบารมีวาสนา อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เงินทองจะไหลมาเทมาปัญหาต่างๆนะครับ มีแสงสว่างส่องอยู่ อย่าไปกลัว ครับผม ด้วยตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินหนุนนำโชคชะตา แปรเปลี่ยนผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้ว ครับ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จครับ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ครับ ให้ติดทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ